สรุปตารางคะแนนหลังจบสัปดาห์ที่ 1 วอลเลย์บอลชาย VNL 2025 อันดับ 1 โปแลนด์ชนะ 4 มี 12 แต้ม อันดับ 2 ญี่ปุ่น ชนะ 3 แพ้ 1 มี 9 แต้ม อันดับ 3 บราซิล ชนะ 3 แพ้ 1 มี 9 แต้ม อันดับ 4 อิตาลี ชนะ 3 แพ้ 1 มี 8 แต้ม อันดับ 5 สโลเวเนีย ชนะ 3 แพ้ 1 มี 8 แต้ม อันดับ 6 แคนาดา ชนะ 2 แพ้ 2 มี 7 แต้ม อันดับ 7 ยูเครนชนะ 2 แพ้ 2 มี 7 แต้ม อันดับ 8 จีน ชนะ 2 แพ้ 2 มี 6 แต้ม อันดับ 9 ฝรั่งเศส ชนะ 2 แพ้ 2 มี 5 แต้ม อันดับ 10 บัลแกเรีย อันดับ 11 สหรัฐอเมริกา อันดับ 12 อาร์เจนตินา ทั้ง 3 ทีมนี้ชนะ 2 แพ้ 2 มีทีมละ 5 แต้ม อันดับ 13 เยอรมนี ชนะ 1 แพ้ 3 มี 6 แต้ม อันดับ 14 อิหร่าน ชนะ 1 แพ้ 3 มี 4 แต้ม อันดับ 15 คิวบา อันดับ 16 ตุรกี อันดับ 17 เนเธอร์แลนด์ และอันดับ 18 เซอร์เบีย ซึ่งทั้ง 4 ทีมนี้ชนะ 1 แพ้ 3 มีทีมละ 3 แต้ม